น้องมีใบดก ใบสวย กัดสีค่อนข้างลึก สวยงาม น่าทนุถนอมใช้แล้ว
Uh-oh. จริงๆ
มีใบดก ใบสวย กัดสีสด เข้ม
Uh-oh.
ชัดเจน ตั้งแต่มีลำต้นก้านใบยังเล็กอยู่เลยล่ะค่ะ ก่อนจะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ การปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดจำเป็นต้องมีการเตรียมดินปลูก การปลูก การรดน้ำ และการใส่ปุ๋ยตามกำหนดเวลา ถึงจะทำให้บอนสีและต้นไม้ของเรามีการเจริญเติบโตแข็งแรงได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ต้นก็จะนำสูตรบำรุงบอนสีที่ทำได้ง่ายๆ เป็นปุ๋ยชีวภาพ เป็นแนวทางเกษตร ช่วยลดต้นทุน ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ด้วยส่วนผสมที่เหลือใช้ และส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ ปุ๋ยสูตรที่ต้นกำลังจะแชร์ต่อไปนี้ เป็นปุ๋ยบำรุงบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสม วิธีการทำและวิธีการใช้พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่1ที่หาได้ง่ายๆ นั่นก็คือ น้ำซาวข้าวค่ะ ปริมาณที่ใช้น้ำซาวข้าวสำหรับวันนี้ต้นใช้ 200 ml ในน้ำซาวข้าวจะมีธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุทองแดง และธาตุเหล็ก ซึ่งธาตุทั้งหมดที่ต้นได้กล่าวมาเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อบอนสีและต้นไม้ครบทั้ง3กลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารหลัก สารอาหารรอง และสารอาหารเสริมของพืชนั่นเองค่ะ ส่วนผสมที่2ของสูตรนี้ต้นใช้เครื่องดื่มสปอนเซอร์ค่ะ ในเครื่องดื่มสปอนเซอร์จะมีน้ำตาลกลูโคสซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว คำว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหมายถึงน้ำตาลที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านขบวนการหมักค่ะ ให้ใช้เครื่องดื่มสปอนเซอร์ปริมาณครึ่งฝา ส่วนผสมที่3 น้ำกาแฟค่ะ ปริมาณที่ใช้ 100 ml ในน้ำกาแฟก็มีสารอาหารที่พืชต้องการ จะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียม และธาตุแคลเซียมค่ะ บอนสีกระถางนี้น้องมีชื่อว่าบอนสีดารานพรัตน์ค่ะ แรกเริ่มที่ต้นได้น้องมาเป็นบอนสีเบบีมีใบเล็กๆ2ใบ ต้นเลี้ยงมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วค่ะ ทุกท่านจะเห็นว่าบอนสีดารานพรัตน์กระถางนี้ น้องมีใบดก ใบสวย กัดสีค่อนข้างลึก สวยงาม น่าทนุถนอมจริงๆค่ะ
Uh-oh.
ให้ทำการเท ปุ๋ยสูตรบำรุงบอนสีลงไปที่โคนต้น รอบๆขอบกระถาง ปลูกบอนสีดารานพรัตน์ได้เลยค่ะ บอนสีกระถางที่2ที่จะทำการบำรุงในวันนี้ นั่นก็คือบอนสีมณีล้อมเพชรค่ะ จริงๆแล้วปุ๋ยสูตรบำรุงสูตรนี้สามารถใช้ได้2วิธี 1. ราดรดที่โคนต้น 2. ฉีดพ่นทางใบ แต่วันนี้ต้นใช้วิธีการราดรดที่โคนต้นเลยค่ะ เมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นการราดรดที่โคนต้นหรือฉีดพ่นทางใบ ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง แล้วทำการรดน้ำค่ะ เนื่องจากบอนสีมณีล้อมเพชรกับบอนสีดารานพรัตน์ทั้งสองกระถางนี้ มีลำต้นก้านใบยังเล็กอยู่ ต้นเลยใช้วิธีการฉีดพ่นน้ำแทนการรดน้ำค่ะ หากทุกท่านใช้ปุ๋ยสูตรบำรุงสูตรนี้แล้ว บอนสีและต้นไม้ของท่านจะได้รับสารอาหารที่พืชต้องการอย่างครบถ้วนเลยค่ะ และส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมที่เหลือใช้ เช่นน้ำซาวข้าว อย่าทิ้งให้เลอะเทอะนะคะ สามารถที่จะนำมาทำปุ๋ยที่ทำให้บอนสีและต้นไม้ ใช้แล้วมีใบดก ใบสวย กัดสีสด เข้ม ชัดเจน ตั้งแต่มีลำต้นก้านใบยังเล็กอยู่เลยล่ะค่ะ ส่วนผสมน้ำกาแฟก็เช่นกัน ถ้าดื่มไม่หมดก็อย่าทิ้ง ให้นำมาทำเป็นส่วนผสมของปุ๋ยสูตรต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ หรือถ้าจะแค่ราดรดน้ำกาแฟที่เหลือไปที่โคนต้นไม้ ก็ทำได้เลยเช่นกันค่ะ จากที่ต้นได้ยกตัวอย่างก็เป็นส่วนผสมหลักๆ ที่เป็นของเหลือใช้นำมาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพสำหรับบอนสีและต้นไม้ ไม่ว่าบอนสีจะอยู่ในช่วงกำลังโตหรือต้นไม้ที่ปลูกอยู่ในสวนก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้จะเห็นได้ว่าถ้าต้องการให้บอนสีหรือต้นไม้ที่ท่านปลูกไว้ที่บ้านโตเร็วใบสวยใบดกสวยงาม ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่ เราสามารถนำของเหลือใช้ในบ้านมาทำปุ๋ยสูตรต่างๆ ใช้ได้เองเพียงแค่ให้เรารู้ว่าส่วนผสมแต่ละอย่างที่นำมาทำปุ๋ย เมื่อบอนสีและต้นไม้ใช้ไปแล้ว จะได้รับสารอาหารอะไรจากส่วนผสมนั้นๆค่ะ จริงๆแล้วยังมีส่วนผสมที่เหลือใช้ภายในบ้านของเราอีกมากมายหลายชนิดที่สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพได้เป็นอย่างดี ต้นจะไปค้นคว้าหาความรู้และลองทำเสร็จแล้วจะนำมาแชร์กับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เพื่อเราจะได้ปลูกต้นไม้ให้โตเร็ว งดงามโดยใช้ปุ๋ยที่เราทำเอง ปลอดภัยไร้สารพิษ โดยเฉพาะปุ๋ยที่ใช้กับพืชผักสวนครัวที่เราต้องนำมารับประทานค่ะ ต้นหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ